สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเจ๊ดีใจมากๆเลยนะคะ มีเพื่อนนะคะ มีเพื่อนได้ส่งนะคะของมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเปิดดูข้างในแล้วนะคะ เปิดดูข้างในแล้ว แล้วก็ เป็นอะไรนะคะ เราลองมาดูกันจ้า แท้แด อันนี้ก็จะเป็นข้างในก็เป็นนี่เลยค่ะ ก๋วยจั๊บนะคะ เป็นก๋วยจั๊บแบบ นี่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นก๋วยจั๊บนะคะ เส้นจั๊บอุบลนะคะ เส้นจั๊บอุบลนะคะ รสต้นตำรับนะคะ มีเพื่อนนะคะ ส่งมาให้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะ ที่ ให้กำลังใจเจ๊นะคะ ด้วยการส่งก๋วยจั๊บนะคะ มาให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ ก็ข้างในจะเป็นก๋วยจั๊บนะคะ มีทั้งหมดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าซองนะคะ ห้าซองนะคะ อ่า ห้าซองนะคะ เขาจะบอกวิธีทำนะคะ เขาจะบอกวิธีทำด้วยนะคะ ตรง ซองก็จะมีใบบอกเป็นวิธีทำนะคะ วิธีปรุง วิธีทำนะคะ แล้วก็ทำยังไงนะคะ เพิ่มความอร่อยนะคะ แล้วก็เก็บรักษายังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นสดเนาะ อันนี้เขียนไว้ว่าจะเป็นเส้นสดนะคะ ควรแช่ในไว้ในตู้เย็นนะคะ จะช่วยยืดอายุของอาอาหารได้นานๆ อันนี้เขาก็บอกแบบละเอียดเลยนะคะ บอกวิธีปรุงรสนะคะ แล้วก็บอกวิธี เพิ่มเติมความอร่อยด้วยนะคะ ใส่ผักใส่หมูใส่ หมูเด้งไข่ลูกชิ้น หรือ หลังจากที่เราปรุงรสแล้วนะคะ เราจะใส่อะไรก็ได้ตามใจเราเลยนะคะ อันนี้ก็น่ากินมากๆเลยนะคะ บอก หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็น คือมองมองไปแล้วนะคะ คือก็น่ากินนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นจั๊บอุบลนะคะ อันนี้ขออ่านเลยนะคะ เพราะว่าขอบคุณเพื่อนๆนะคะ อ่า ไม่ใช่ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนนะคะที่ส่งมาให้เจ๊นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็น เอฟ ซี ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตเอ่ยเนาะ พี่อาตินะคะ พี่อาติขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ ดีใจมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า ทั้งห้าซองนะคะ แล้วข้างในก็จะเป็นเครื่องปรุงแบบนี้นะคะ เครื่องปรุง นี่ก็จะเป็น หมูนะคะ จะเป็นหมูเนาะ ถ้าดูไม่ปิดก็จะเป็นหมูกรอบนะคะ หมูกรอบนะคะ แล้วก็มีพริกป่นนะคะ พริกป่นไว้สำหรับปรุงรสเนาะ แล้วก็มีเครื่องปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรส ก๋วยจั๊บนะคะ แล้วก็จะเป็นกระเทียมนะคะ จะกระเทียมที่เขา เจียวมาแล้วแบบหอมๆนะคะ อันนี้ก็ อืม พูดแล้วก็อยากกินนะคะ มีข้าง ข้างหน้าก็จะเป็น อ่า นี่นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น นะคะ เป็นรูปนะคะ เป็นรูปไข่ รูปผักชีอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ เพื่อ ไม่ให้เสียน้ำใจนะคะ ไม่ให้เสียน้ำใจเพื่อนนะคะ อ่า แล้วก็ เรามาทำกินกันเองเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้เลยนะคะ สดๆเลยนะคะ ว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหนนะคะ ขอ confirm ก่อนเป็นคนแรกเลยนะคะ อันนี้ก็ อ่า ทำมาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ หน้าตาน่าทานมากๆเลยจ้า ขอบคุณนะคะ นี่นี่นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ นี่ เห็นชัดกันไหมคะ กล้องเพราะว่า <laughs> กล้องไม่ค่อยจะดีนะคะ กล้องเป็น อ่า โทร กล้องโทรศัพท์นะคะ นี่นะคะ ยกให้ดูแบบนี้ดีกว่า นี่นะคะ ขอก้มนิดนึงนะคะ ของ อ่า เพื่อให้เห็น วิธีการ รับประทานนะคะ นี่นะคะ แบบอร่อยเลยจ้า เรามากินพร้อมกันเลยนะคะ นี่ก็ เจ๊ก็ทำมาแล้วนะคะ ถึงจะไม่ อ่า ไม่เหมือนในซองนะคะ เพราะว่า ในซองก็จะมีเครื่องครบเนาะ แต่เราก็แบบว่า มีไม่ครบตามแบบของเราเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือประหลาดใจมากนะคะ ประหลาดใจมากว่าซองเดียวนะคะ ซองเดียวทำไมชามเบ้อเร่อขนาดนี้นะคะ แล้วจะกินหมดไหมนะคะ ชามเยอะใหญ่มากๆนะคะ ซองเดียวนะคะ กินแทบจะไม่หมดแล้วมั้งนะคะ นี่ก็ เจ๊ก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ ใส่เครื่องปรุงมาครบเลย แล้วก็ มีไข่ด้วยนะคะ อันนี้เจ๊ก็ทำไข่ เป็นไข่ที่เจ๊ไม่ได้ทำแบบไข่ แบบ ไข่สุกเลยทีเดียวนะคะ เป็นไข่ยางมะตูมนะคะ แบบนี้นะคะ อุ๊ย ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษขออภัยนะคะ นี่นะคะ เป็นไข่ยางมะตูมนะคะ นี่ก็ทำแบบชอบกินนะคะ แบบไข่ยางมะตูมแบบนี้เลย ก็คือนี่นะคะ อยากจะให้เห็นชัดๆว่ามันน่าทานมาก นี่ คนเลยแล้วกันนะคะ ขออนุญาตเอาช้อนอันนี้ออกเลยแล้วกันเนาะ โอ้ย นั่งนานๆก็เมื่อยนะคะ เพราะว่า นี่นะคะ อันนี้ นี่ค่ะ ไข่นะคะ ไข่แล้วก็ใส่มีหมูกรอบนะคะ หมูกรอบ แล้วก็มีหมู หมูสดด้วยนะคะ นี่ก็เจ๊ก็ทำหมูสดนะคะ คือใส่ตามที่เรามีเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อยนะคะ หรือผักชีฝรั่งนะคะ ส่วนมากแถวนี้ก็จะเรียกผักชีฝรั่งนะคะ แต่บางสถานที่เขาก็จะเรียกผักชีใบเลื่อยนะคะ ประมาณนั้น เจ๊ชอบกินไข่ยางมะตูมนะคะ เวลาทำมาม่าหรือว่าทำแบบเส้นก๋วยจั๊บขนาดแบบนี้นะ ก็จะทำแบบเป็นยางมะตูมนะคะ จะทำให้รู้สึกเป็นอีกฟิลหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ก็โอ้โห ชามเบลเลอร์นะคะ จะทานหมดไหมอะ เราอันนี้ซองเดียวนะคะ ซองเดียวก็คือซองเดียวแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้โม้นะคะ ซอง ซองเดียวก็คือชามขนาดนี้เลยนะคะ กินเลยนะคะ อืม อันนี้เขาปรุงรสมาแล้วนะคะ ปรุงรสมาแล้ว แล้วก็ ปรุงรสแล้วใส่กระเทียมใส่หมูอะไรเขาก็ปรุงรสมาแล้วนะคะ แล้วอันนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราจะปรุงอีกไหมนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดชอบ หวานแค่ไหนนะคะ แล้วก็ปรุงอีกก็ได้นะคะ ชิมนะคะ แต่นะคะ อันนี้เจ๊ไม่เผ็ดเลยนะคะ เพราะว่าเจ๊ไม่ใส่พริกเลย ใส่พริกของตัวเองนะคะ คั่วเอาแบบปลายช้อนนิดๆนะคะ เพราะว่า กินเผ็ดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามัน กินเผ็ดแล้ว มันคล้ายๆว่ากินเผ็ดจัดไม่ได้ประมาณนั้น อืม อร่อยค่ะ คือ บอกเลยว่า รสชาติอะ เค็มๆแบบกำลังดี แล้วก็ มัน มันมีเปรี้ยวแล้ว มัน มันคล้ายๆมันกลมกล่อมแล้วเนาะ กลมกล่อมแล้วค่ะ อันนี้เจ๊ไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะ เติมแค่หมูสดกับไข่นะคะ ไข่ที่เป็นไข่ยางมะตูม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ แค่นั้นเองนะคะ นอกนั้นก็เป็นปรุงรสของเขา เพราะว่าเขาจะบอกวิธีการปรุงรสมาแล้วว่าต้มน้ำเท่าไหร่ประมาณนั้นนะคะ อืม อร่อยค่ะเคี้ยวโดนกระเทียมที่เขาแบบเจียวมาเนาะ มันจะออกเป็นกระเทียมแบบ กระเทียมหอมๆแบบไข่ลูกเขย เคยกินไข่ลูกเขยเนาะ ที่เขาโรยไข่ลูกเขยอะประมาณนั้น เส้นเขาเป็นเส้นสดจริงๆค่ะ เพราะว่าเวลาต้มก็คิดว่าน้อยเนาะ เวลาต้มคิดว่าน้อย แต่พอมาตักใส่ชามนะคะ เวลาที่เขาเย็นๆเนาะ ตักใส่ชามแล้วอะ ทำไมมันเต็มเกือบเต็มชามเลยค่ะ ดูชาม อืม อร่อยอ่ะ ขออนุญาตไม่พูดตอนนี้นะคะ ขอกินก่อนนะคะอืม ได้ฟีลมากเลย อันนี้ก็จะเป็นไข่ยางมะตูมนะคะ ที่ชอบ อืม อร่อยมาก ขอบอกว่า อร่อยมาก แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ได้ อ่า ส่งมาให้เจ๊นะคะเป็นคนที่ไม่ชอบกินก๋วยจั๊บนะ เพราะว่ารู้สึกมันจะ ไม่ค่อยชอบเนาะ ส่วนมากจะเป็นก๋วยเตี๋ยวมากกว่า แต่พอมาลองกินอันนี้นะคะ อร่อย อร่อยมากค่ะ ก็คือ ห้าซองนะคะ หมดแน่นะคะ อืม เป็นก๋วยจั๊บเส้นสดนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งมาให้เจ๊นะคะ ไข่ค่ะ อืม อร่อยค่ะ นี่ก็จะเป็นหมูอ่ะ อืม ไม่ตอนแรกเจ๊ก็นึกว่าน้ำใสๆอ่ะมันจะไม่อร่อยเนาะ แต่พอกินไปแล้วอ่ะ อร่อยค่ะ ทุกคนอร่อยจริง อันนี้ไม่ได้โม้นะคะ คือเราปรุงรสได้เองเนาะ อันนี้เจ๊ไม่เอาเผ็ดเลยนะคะ ถ้าเผ็ดแล้วก็กินได้ไม่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่า มันเผ็ดค่ะ มันกินมันมันร้อนปากประมาณนั้น อร่อย แบบหอมกระเทียมเจียวอะ กระเทียมเจียวตลอดเลย ไข่ขาวค่ะ บอกเลยว่าเยอะมากนะคะ กินไม่หมดเลยนะคะ ซองเดียวกินไม่หมดนะคะ อิ่มแล้วค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ ได้ส่งของอร่อยๆเนาะมาให้เจ๊นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็อร่อยค่ะ เป็นเส้นจับอุบลนะคะ อิ่มเลยอะ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็น งั้นก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ คลิปหน้านะคะ ก็เจอกันใหม่นะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจ๊ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย วันนี้อิ่มเลยจ้านะคะ อิ่มเลยนะคะ ยังไม่หมดอีกด้วยนะคะ ชามเบ้อเร่อขอให้ทุกคนสมหวังเร็วๆนะคะ รวยๆๆทุกคนเลยจ้า สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ